สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมลุงทุ่งแห่งช่องทุ่งพุทรา ช่องที่นำเสนอวิถีชีวิตของชาวจังหวัดนครราชสีมา ในด้านขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรม การดำรงชีพการประกอบอาชีพการทำมาหากิน อัตลักษณ์ของความเป็นโคราช โดยเฉพาะภาษาโคราช ช่องนี้เป็นช่องที่ใช้ภาษาโคราชในการดำเนินรายการตลอดรายการ ช่วงนี้ก็ช่วงฝนตกมากครับ เขาก็หว่านไปแล้ว หน้าปรังก็เกี่ยวไปแล้ว ก็วางวางงานได้ยินว่าลุงปุ๊จะไปหลักเอ่อมีให้ไปหลักลอบ <laughs> พูดผิดอีกแหละ จะไปว่างลอบครับจะไปดักลอบ ลุงทุ่งก็จีตามไปดูว่าเออเขาดักลอบกันยังไงนี่เป็นอีกวิถีชีวิตหนึ่ง การทำมาหากินครับหลังจากวางจากงาน ก็พยายามทำตัวไม่ให้วางแหละครับ ใจก็อยากได้ไปรับจ้างหาเงินแต่มันไม่มี <laughs> แล้วเขาแล้วน้ำแล้วก็ไม่มีใครจ้างครับ ก็ตามไปดูกันครับ โอ้นี่ครับ ปลาได้มาจากกันหลักลอบโอ้ดักลอบ <laughs> ดักลอบครับแหม คือตัวงามกับกำลังพอดีเลย เอ่อมีปลาช่อน ปลาสูบ
กด
ปลากดตัวหนึ่ง
หมอกับรับ
แล้วก็มีปลานิลปลาโอ้ปลาหมอกำกับนี่ตัว ไม่ใหญ่เลย ไม่ใช่ปลานิลซ้ำ
ครับ
ติดใจเลยมาเตรียมลอบ ลุงปุ๊มาเตรียมลอบครับว่าจะไปใส่ ไปใส่ให้เขาหลักลอบ <laughs> ครับกำลังเตรียมครับเดี๋ยวจะลงไปใส่ ก็คือลอบเจ้าของครับไม่ได้เป็นหลักของใคร <laughs> แต่มัน
พวกนี้บอกไข่กาเลยหมอ
เข้าทา เข้าทาเข้าทา นี่ครับพอน้ำมาแล้วก็พอได้กินครับ โอ้งามๆตัวงามๆ ก็มาดูลุงปุ๊กำลังจีดักลอบครับ น้ำไหลครับดูน้ำไหล ตรงนี้ก็คือบ่อที่มาสูบตอนคลิปแรกเนี่ยน้ำเต็มเลย แล้วดูเส้นทางมาครับ <laughs> เมื่อกี้ก็ลมลุกคลุกคลานมา โอ้เดินมาไกลครับจากนู้น ประมาณ กิโลหนึ่ง ตรงรถตุกๆจอดอยู่ไกลนู้นครับ กำลังจัดการกระรอบครับ พกลอบมาสามอัน เคยดูจะมีใครมาหลักลอบไหม
ให้หมดแล้ว
เออหายหมดแล้ว <laughs> เสียงบอกว่าหายหมดแล้วอันดักไว้ กระแดดจ้าทั้งวันครับแต่ทางมันก็เละ ตรงนี้ก็ติดน้ำเค็มครับ นี่น้ำเค็ม น้ำเค็มกับน้ำเต็มฝั่งเลยครับ ล้นฝั่งเลย แต่ว่า ไม่แน่ว่าฝนอาจจะทิ้งช่วง มันตกหลายวันโผดสามสี่วันติดกัน อันนี้เป็นเขาหน้าปรังเขาครับเนี่ย โอ้กำลังออกรวง จักหน่อยก็จะได้เกี่ยวแล้ว ประมาณปลายปลายเดือนนี่ก็ได้เกี่ยวแล้ว ลงไปแล้วครับ กำลังว่าง ก็จะมีรอบอยู่สามเอามาสามขอนครับ แต่ว่ามันมีอยู่นี่ขอนหนึ่ง
รอบเก่าก็ทกดัด
รอบเก่าเขา ก็ต้องค้างทำความสะอาดนิดนึงเพื่อว่างรอบง่ายๆ ถ่ายยากนิดนึงครับเดินก็ยาก เอ่อเพราะว่ามันย้อนแสง นี่ครับรอบที่ว่างแล้ว ก็อย่าปกปกไหวหน่อยนึง มีบอกพิกัดล่ะครับว่าอยู่ตรงไหน เดี๋ยวจะมีคนมาหลักรอบ <laughs> เป็นรอบอยู่ที่หน้าเจ้าของครับ หน้าที่เจ้าของทำของเขาเฉาเขาทำ บ่อปลาเนี่ยก็ซื้อเขาสู่ประจำ โอ้น้ำเต็มเลยครับ ลงไปนี่ท่วมหัวเลยนะครับนี่ คลิปแรกนั่นแหละ คลิปแรกนอนหน้าที่มีหนองรังยูด้านั่นแหละครับ น้ำเต็มแล้ว สังเกตดูน้ำไหลครับ มันไม่ได้ไหลเขานา แต่มันไหลจากนาลงน้ำเค็มครับดูครับมันไหลไปถึง นี่จากถุงนา ครับ ไหลเข้าไปปุ๊บลงลำน้ำ นี่ครับลงน้ำเค็มน้ำเค็มครับ เออนี่ลำน้ำน้ำเค็มไปออกน้ำมูล อ่าอันนี้ก็เนื่องจากว่า ฝนมันตกเป็นน้ำฝนครับน้ำฝนที่ตกใส่นาแล้วไหลลงน้ำเค็ม มันไหลหลัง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 เลย ไม่ใช่ว่าน้ำมันมาจาก แม่น้ำละไหลขึ้นท่วมนะครับอันนี้พอฝนมันตกอยู่สามวันสี่วันนี่แหละ ก็ชี้ทางตืมครับชี้ว่างเพิ่มอีกนี่ตรงนั้น
อืม
ว่างบอลเดียวกันเลย
หน้าหลัง
โอ้หนาหลัง เออให้ปลามันวิ่งไปวิ่งมา ครับ
เห็นฉันไหม
ฮะ
ตายหนึ่งเดียวครับถูกแบบนั้น
ตัวก็แต่ชาติก็ลุงหนึ่งอยู่ถ่ายฉันมากันคือได้มาเช้านี้นะ
อืม
เมื่อเช้า
แต่ถ้า
ลุงแกก็มาหาดักลอบเหมือนกันครับ <laughs> แกเซ็ตลุงปุ๊แล้ว
อันในโทรกัน อันในโทรกันได้ว่าลุง กันหาโทรวะ
ไปรักแบบนั้นด้วยนี่ต้องเห็นถูกสักทีป่ะ ก็มีดักนะจะได้กูเอาไปดักทุนก็ได้มัน
ว้าเจ้าก็มีแค่นี้อยู่ในบ่อที่การนี่ดัน
ดักถูก ที่ตอนน้ำที่ตอนน้ำลงใหม่ๆดักถูกแล้วนั่น
อุตส่าห์สูบน้ำนึกว่าก็ปลาอยู่
อืม
มันมากแล้วมันไปทั่วไป
เออน้ำสะดืด
มันมากกันไปทั่วไป
ทำไมมันตื่นมันตื่นน้ำเนาะ
จ้า
อืมแกหันปากไปไหนนั่น
จ้า
หันปากไปไหนนั่น
ลุงหันปากไปไหน
ฉันหันปากหนีดิ
เขาออก ปากมานี่นี่
แต่ฉันหันมานี่
จักแล้วเมื่อเช้าจะ จำไม่ได้ฉันหันไปดูสิ
ลองดูลอง
หันปากมานี่นี่
สักเดี๋ยวลองหันมานี่เดี๋ยวต้องย้อนย้อนไปทางนู้นนะ
อืม ปากคือปลาลมเนาะ
ย้อนย้อนไปนู่นฟ้ามันสิออกฟ้ามันสิเข้าคืนเลยนี่
อืม
เพราะว่าผู้ใหญ่ว่าเขาเปิดเราได้บ้านตะบอง
นี่ เอ้าต้นจะสูงของลูกชาวเด็ดแต่สักหาคิดเนี่ยมีปรากฏตัวหนึ่ง
อืม
ทำดิ
รักมันน่ะมีคอยทูบมันลึกโพด
อืม
เอาลุงหันหน้าไปไหนเอาอันเก่านี่ ก็เลย
อันไหน
อันลูกดักก็นี่ดักหันหน้าไปไหน
อันนี้นะ ก็มีแต่หันมานี่ดิ
นี่
จ้ะ
นี่จะลืมนี่เหรอ
แล้วมีแต่หันไปนี่มัน แต่นั้นถ้าหันลงหนุนตรงเด่นปากทองหันไปน่ะ
เออ นี่ยาย
อืม
หันเข้าทอฉันหันเข้าทอเด่น
แล้วว่าไง หันมานี่นี่
จ้ะ ไปในนาหรือไงกันหรอ
คือ คือปลามันจะสวนน้ำเนาะ
นี่
อือ
อืม
มันปลามที่เขาเขานายาว
โอ้มันจะเข้านามันจะแตกเข้านา
นี่
นั่นดิ
ไปหาบอลไข่มันมันรู้มัน
จักเดี๋ยวเห็นแต่ลุงดักเอาเห็นแต่
อืม
มันมีแต่ดักไปนี่ดิ
เอาปากมานี่นี่
จ้ะ
อืม
ก็พอจะดักไงฉันมีถูกที่เนาะ
<laughs> ก็มีแต่ไปนี่ดิปากทอฉันน่ะทุกที่ป่ะ
เอาเอาปากไปนี่
จานปากมันเข้มนี่ดิลองดู
นี่
กำลังจีว่างไหม
เออ
ก็คือเป็นการเสวนาครับของผู้ ชาวบ้านเขาก็ต้องคุยกัน ใครทำยังไงอย่างกี่ถูก
จักว่าถ้าฉันว่าเอาปากไปเลยดิ
อืม
มันมีแต่มานี่ดิ
ด้านยัดไปเลยลุง
อืม
นี่ อันนั้นเขาทอเห็นอยู่ดักไม้แล้วเด้อ
ก็เลย
พอ
ก็เลย
ทอมันเปียด
ก็เลยจีหัน ไหม
จักแล้วถ้าลุงมีมาฉันก็ไม่รู้กันเลยเนาะ
อืม
เออจ้าดักไปเลยลุง ถ้าเอาปากไปหนุนเดียว เอาปากไปหนุนเดียว ไปจักเดี๋ยว นี่ นี่ คนดักหลอกเป็นกันไหนเนาะ
โอ้ยิงสมมติ
ห้าบาทไปประชาถูกดีกิน จ้ะ ที่ลุงดักฉันเป็นคนเอาไป แต่ตอนเกี่ยวเขาที่ชนกันนั่นน่ะ ทั้งหาคิดนี่แหละปรากฏกับปลาหมอกับปั๊บ ก็ ลูกก็ดักนั่นวะก็ปากสองตัว อืมนี่ฉันว่าจะ เข้าปาก อืม
เอาว่างไหมล่ะครับ
ดักพิษ
อืมดักพิษ คือมีเคย เขาว่าลักดักลอบดักลอบลุงทุงก็มีเคยครับเขาว่ายังไงก็จิทำตามเขาอย่างนั้นแหละ <laughs> เขาถักตวงก็ต้องหันตาม แต่คนดักเป็นจิมานหมานเลยครับ โอ้พอได้กินอยู่แล้วแนวมีต้องทำอะไรเนาะ เช้าก็มาดู ค่ำก็มาดูแล้วปลามันสดครับปลาอยู่ในรอบ มันมีตายเนาะ มันก็จีวายอยู่ในรอบนี่มันคือมอง มองนี่ถ้ามันไปไหนไม่ได้นานๆมีมาดูมันก็ตาย มันก็มี เอ่อรสชาติมันก็มีดีอะนะ ครับกำลังปักลง
ดักแล้วคือดักหลบขึ้นเลยหนู
อืม
วันก็จะวันอย่างเงี้ยหรอวะ อยาก
ดินอาจจะแข็งครับ ตรงนี้ก็คือทีตังซุป ถ้ามันดักปักมีลงก็แสดงว่ากระสอบทราย
ไม่ใช่
มันเป็นกระสอบทรายที่เอามากันน้ำตอนสูบน้ำนะครับ มันก็เลยจีแข็งๆ ภาพกระจินสันๆนี่ครับนิดนึงครับเดินมาไกล <laughs> เลยมีได้เอาขาตั้งกล่องมา
กูว่าตื่น มีใจกันดิ คนมัดพวกเดี๋ยวตกปั๊บไปเลยอยากเลยนะกินเขาไปในคนเนาะ
อืม อืม ฉลาดเกตวันนี้
เนาะ
อืมแค่ลืม <laughs>
อืมอืมอืม
เอาละครับทีนี้ อ่า จะไปไหน ก็สิตัดยามาปกๆนิดนึง
คนคือดักเนาะ ขายได้เก้าพันลุง เก้าพันสอง เดี๋ยวสอง แต่ตอนนี้หุ้งเขาแล้วก็กลับมาได้เที่ยว ลำบากคนนี้ลงเมีย หรือไปก่อนได้ก็ได้
ก็กำลังจะเดินกลับกับระยะทางเกือบหนึ่งกิโล อ่ากระบุกมา เพื่อมาดูวิถีชีวิตยามยากแท้ๆครับว่าเขาทำกันยังไง ปกติเขาก็ ทำมาหากินกันเข้ามาหาปกติของเขาว่าแต่ลงถุงก็มีข่อยเดินมา เพิ่งเห็นว่าโอ้ลำบาก <laughs> เมื่อกี้ขามาไม่ได้ท้ายครับเพราะว่า ดูทางก่อนว่าจีเลือนจีลมเลยก็ลมจริงๆครั้งหนึ่ง เดี๋ยวมาดูขากลับกันครับว่ามันยากขนาดไหน นี่ครับทางเดินเข้ามา ประมาณเกือบกิโล สักแปดร้อยเมตรได้ ตอนนี้กำลังจะเดินออกไป เออ ลื่นซ้ายลื่นขวาแหละครับ โอ้ โอ้ยนุ่นครับเดินลุยมา เพิ่งได้นิดเดียวเอง กำลังจะลุยไปอีกนี่ โอ้ ขาเดินมาเหนื่อยแต่ขาเดินกลับก็เหนื่อยคือกันทีนี้ มาถึงตรงนี้ดินแห้งแล้วก็เลยพอจีท้ายได้ ครับแต่ว่าก็พอเดินอีกโอ้อีกไกลอยู่ <laughs> นู่นเห็นรถตุกๆอยู่นู่น นี่คือเส้นทางครับเส้นทางที่เดินมาเหลืออีกประมาณสักร้อยกว่าเมตรโอ้เดินยากยาก ยากมาก และข้างทางนี่เป็นนาปรังครับ เป็นนาปรังของ เอ่อของญาตินี่แหละ ก็ดูครับดูเขาก็เอ่อพอได้ครับพอได้ มีคีเรมีถึงก็คีเร นะพอได้ เนี่ยครับ แต่ว่าน้ำก็ยังไหลอยู่ครับนี่ มีน้ำไหลอยู่ เออก็กะว่าปกติแล้วถ้ามันทิ้งช่วงช่วงนี้มันจีแห้ง อีกสักหน่อยก็ได้เกี่ยวนาปรังพอดี แต่ปรากฏว่าฝนมันมาเร็วและมาแรงด้า น้ำเต็มเลย ก็ยังโชคดีครับที่เขาแปลงนี่ยังมีเสีย ก็เป็นโชคดีของเกษตรกรไป โอ้ออกมาถึงแล้วครับ เออโล่งไป แล้วดูทางมาครับ เกือบกิโลครับเดิน เออ ก็เป็นรสชาติ ของชีวิตครับ เออมาลุยดูว่าวิถีชีวิตเขาเป็นยังไง ก็อยากไปดูครับว่าเขาวางลอบกันยังไงในทางที่มันยากๆอย่างนี้ โอ้มันก็ยากจริงครับ เออข้างล่างมันจะเป็นหินแบบหินหินคลุกครับ แต่เป็นโคลนเข้าไปปุ๊บเหยียบโอ้ยเจ็บเจ็บใส่รองเท้าก็ไม่ได้ครับ <laughs> นี่ครับรองเท้าก็มีแต่โคลนได้ถือมา อืม โอ้ รอดแล้วครับวันนี้รอดแล้วชัยโย ก็ พระอาทิตย์กำลังกิลับขอบฟ้าครับ ค่ำแล้ว เออเดินทางมาถึง ถึงทางออกแล้ว <laughs> ลุงทุงกับทีมงานก็ต้องขอลากันแล้ว ไว้พบกันคลิปหน้า ก็ขอฝากกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับทีมงานทุ่งพุทรา นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการถ่ายทำนำเสนอ วิถีชีวิตของชาวจังหวัดนครราชสีมากันต่อไป สวัสดีครับ